พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงวางแนวทางการพัฒนาในโครงการพัฒนาตามพระราชดำริไว้ให้มีความพร้อมทุกด้านตั้งแต่การจัดพื้นที่การกำหนดกิจกรรมของหน่วยงานเพื่อให้สนับสนุนและส่งเสริมราษฎรในการประกอบอาชีพให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและที่สำคัญที่สุดก็คือการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงแหล่งน้ำที่มีอยู่ตามธรรมชาติหรือการจัดสร้างแหล่งน้ำประเภทฝายและอ่างเก็บน้ำขึ้นใหม่ตลอดจนการวางระบบชลประทานสิ่งต่างๆเหล่านี้เปรียบเสมือนเครื่องมือหรือวัตถุดิบที่เตรียมพร้อมเพื่อสร้างหรือพัฒนาพื้นที่ให้เกิดความอุดมสมบูรณ์หากได้มีการจัดเตรียมคนให้มีความพร้อมอีกอย่างหนึ่งก็จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนการพัฒนาในโครงการพัฒนาตามพระราชดำริอย่างเป็นระบบและเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืนตลอดไป เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2543 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชสวนีให้จัดทำโครงการธนาคารอาหารชุมชนหรือฟู้ดแบงค์ขึ้นในพื้นที่แม่ฮ่องสอนเนื่องจากพระองค์ทรงมีความห่วงใยสภาพแวดล้อมของโลกและทรงทราบข้อมูลจากองค์การสหประชาชาติว่าในอนาคตโลกของเราจะประสบปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมรวมทั้งปัญหาการขาดแคลนอาหารจึงมีพระราชประสงค์ให้ทำเกษตรกรรมในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแบบหลากหลายทั้งพืชและสัตว์ภายใต้ความร่วมมือของหน่วยงานราชการต่างๆและชุมชน เป็นการพัฒนาอย่างสอดคล้องในหลักการที่จะทำให้คนหมายถึงชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้อาศัยอยู่ร่วมกับป่าและมีการสร้างระบบนิเวศของการเชื่อมโยงห่วงโซ่อาหารและใช้ประโยชน์จากป่าอย่างเกื้อกูลกันนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้กับคนไทยทั้งประเทศโดยให้ทั้งคนที่อาศัยอยู่ในป่าและคนที่อาศัยอยู่ในเมืองมีความสุขมีป่าไว้เป็นแหล่งอาหารและแหล่งน้ำเพื่อหล่อเลี้ยงคนทั้งประเทศตลอดไป องค์ประกอบของธนาคารอาหารชุมชนจากแนวพระราชดำริหรือพระวิสัยทัศน์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือแนวทางในการทำให้คนอยู่ร่วมกับป่าอย่างผาสุกและยั่งยืน และเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงมีพระราชสวนีเพิ่มเติมในเรื่องของธนาคารอาหารชุมชนหรือฟู้ดแบงก์ก็หมายความว่าทรงมีพระราชประสงค์ที่ต้องการให้คนได้มีส่วนร่วมสร้างความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่าในทุกๆด้าน ในขณะเดียวกันก็มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่พึ่งพิงป่าได้โดยการรักษาหรือเติมปัจจัยที่ควรจะเป็นองค์ประกอบของป่าไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ให้เกิดความมั่นคงทางด้านอาหารในลักษณะของห่วงโซ่อาหารนั่นเองดังนั้นองค์ประกอบของธนาคารอาหารชุมชนจึงมีระบบที่สำคัญอยู่2ส่วนคือ การสร้างแหล่งอาหารในผืนป่าเพื่อให้เป็นธนาคารอาหารของชุมชนในส่วนนี้หมายถึงการรักษาหรือเพิ่มเติมแหล่งอาหารที่จะเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์และสัตว์โดยพิจารณาพื้นที่ป่านั้นๆว่ามีความเสื่อมโทรมมีความอุดมสมบูรณ์ในระดับใดและควรจะเพิ่มองค์ประกอบหรือปัจจัยอะไรที่มีความสอดคล้องกับความต้องการของชุมชนโดยไม่ขัดต่อระบบนิเวศเดิมของป่านั้นๆเพื่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์สามารถหมุนเวียนใช้ประโยชน์เชิงอนุรักษ์สืบต่อไปถึงลูกหลานโดยให้น้ำหนักและจุดเน้นการดำเนินงานในส่วนนี้60%มีข้อพิจารณาถึงการเติมเต็มปัจจัยที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ของป่าดังนี้ การปลูกพืชที่ใช้ประโยชน์เป็นอาหารและยาในกิจกรรมส่วนนี้พิจารณาถึงพืชที่เป็นอาหารและยาที่มนุษย์มีความจำเป็นหรือต้องการบริโภคในชีวิตประจำวันเป็นหลัก อาจจะมีพบเห็นอยู่ในป่านั้นๆหรือปลูกเพิ่มเติมเข้าไปก็ได้ การปลูกพืชที่ใช้ประโยชน์เป็นอาหารและมีประโยชน์ด้านการใช้สอยอื่นๆด้วยเช่นประโยชน์ด้านการก่อสร้างด้านหัตถกรรมได้แก่ไม้ไผ่หวายตองกอเป็นต้น การปลูกพืชที่ใช้ประโยชน์เป็นอาหารและมีประโยชน์ต่อการเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ป่า โดยคำนึงถึงว่าสัตว์ป่าเป็นผู้เชื่อมโยงห่วงโซ่อาหารดังเช่นนกเมื่อกินลูกไทรแล้วก็ถ่ายมูลปนกับเมล็ดไทรเกิดงอกเป็นต้นไทรต้นใหม่ได้พืชกลุ่มนี้ได้แก่ลูกหว้ามะเดื่อไทรชนิดต่างๆมะขามป้อมตะขบต้นโพเป็นต้น การปลูกพืชที่ใช้ประโยชน์เป็นอาหารและมีประโยชน์ต่อการสร้างความหลากหลายทางชีวภาพ พืชในกลุ่มนี้จะพิจารณาพืชที่มีศักยภาพการเป็นไม้ประธานในผืนป่าทำให้เกิดร่มเงาไม่ผลัดไปในฤดูแล้งก่อให้เกิดความชื้นแหล่งน้ำเกิดแหล่งพักอาศัยของสัตว์ต่างๆและเกิดพืชที่อิงอาศัยอยู่ร่วมกันได้เช่นกล้วยไม้เฟิร์นจะเกาะอยู่ตามเปลือกไม้ของพืชชนิดนี้ พืชในกลุ่มนี้ได้แก่ต้นมะม่วงป่ายางนา ยางแดงไม้ก่อทะโลจำปีป่าและมณฑาดอยเป็นต้น การสร้างแหล่งอาหารในชุมชน เพื่อให้เกิดแหล่งอาหารบริเวณบ้านเรือนที่อยู่อาศัย โดยเน้นในเรื่องของความจำเป็นเพื่อการบริโภคประจำวัน การเก็บออมในลักษณะยุ้งฉาง และการแปรรูปถนอมอาหารเพื่อที่จะได้มีอาหารหมุนเวียนตลอดทั้งปี ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับศักยภาพของชุมชน ขนาดพื้นที่ของบ้านเรือน การวางแผนการปลูกและจำนวนบุคคลในครอบครัว อาจเรียกกิจกรรมในลักษณะนี้ว่า การทำการเกษตรแบบผสมผสาน โดยมีทั้งการปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ และการเก็บออมผลผลิตควบคู่กันไป โดยให้เน้นหนักการดำเนินงานในส่วนนี้40%ได้แก่การปลูกพืชที่ใช้เป็นอาหารในครัวเรือน การปลูกพืชผักพื้นบ้าน การปลูกพืชในน้ำ การปลูกพืชหัวในดิน การปลูกพืชเลื้อยเกาะกับต้นไม้ รั้วบ้านหรือขึ้นค้าง การปลูกพืชที่ใช้เป็นอาหารสัตว์ การปลูกพืชอาหารหลัก การปลูกพืชเศรษฐกิจเพื่อสร้างรายได้ให้กับครัวเรือน การเลี้ยงสัตว์ที่ใช้เป็นอาหารบริเวณใต้ถุนบ้าน รอบบ้าน ภายใต้หลักการ เลี้ยงสัตว์ที่กิน กินสัตว์ที่เลี้ยง และสัตว์ใหญ่คือแหล่งเงินออม การสร้างแหล่งเก็บออมอาหารในครัวเรือนและชุมชน ภายใต้หลักการ ให้มีกินครบ 12 เดือน ได้แก่ การเก็บผลผลิตในลักษณะยุ้งฉาง การแปรรูปถนอมอาหาร และการมีธนาคารข้าวประจำชุมชน ซึ่งจะทำให้ระบบการสร้างความมั่นคงด้านอาหารของชุมชน เกิดความมั่นคง อย่างยั่งยืนตลอดไป สรุปในภาพรวมของโครงการธนาคารอาหารชุมชนตามพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นโครงการต่อยอด หรือขยายผลการพัฒนาจากศูนย์ต่างๆ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงวางรากฐานการพัฒนาไว้แล้วนั่นเอง เพียงแต่เมื่อเป็นโครงการธนาคารอาหารชุมชนขึ้นมาแล้ว การดำเนินกิจกรรมจะชัดเจนขึ้นในแต่ละด้าน ทั้งการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การพัฒนาส่งเสริมอาชีพ มีการจัดระบบการตลาด การแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิต แต่จะอย่างไรก็ตาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงมีพระราชดำริเพิ่มเติม ในการจัดทำโครงการธนาคารอาหารชุมชนว่า ขอให้มีธนาคารข้าวอยู่ในชุมชนด้วย เพราะจะทำให้ราษฎรมีข้าวกินตลอดปี สำหรับการดำเนินงานโครงการธนาคารอาหารชุมชนตามพระราชดำริ ได้ดำเนินการที่บ้านนาป่าแปก ตำบลหมอกจำแป่ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งถือว่าเป็นแห่งแรกของประเทศไทย และต่อมาได้ดำเนินการที่บ้านแม่ปาง อำเภอแม่ลาน้อยเป็นแห่งที่สอง และขยายผลไปเกือบทุกอำเภอในจังหวัดแม่ฮ่องสอน